สวัสดีด้วยครับ วันนี้กับผม Devil Gamer นะครับ กับเกม เจ็ด บาทอีกเช่นเคย ก็ตอนนี้นะครับมันมี patch อัปเดตก่อน ร้อย วันเข้ามานะครับ ที่มันจะแจกให้เราสุ่มนะครับ กาชา ร้อย ตัวนะ แต่มันจะแจกในรูปแบบที่ต้องเข้ามา login นะครับทุกวัน สิบ วันนะครับ แจกวันละ สิบเอ็ด ตัวนะครับ ก็คือสุ่ม หนึ่ง roll อ่ะหนึ่งแพ็คใหญ่นะครับ มูลค่านะครับเท่ากับประมาณ สามร้อย เพชร มันจะแจกตู้นี้นะครับ ถ้าเปิดครบ สิบ roll เนี่ยก็จะได้อลิซาเบธนะครับ เอ ส อาร์ สองตัวนะเท่ากับว่าแจกสาม เอ ส อาร์ นะครับ รวมเมอร์ลินด้วยนะ เมอร์ลินนี่คือแบบถ้าเช็คชื่อนะครบนะ สิบ วันก็คือได้แน่ๆครับ เมอร์ลินฟ้าตัวหนึ่ง skill นี้มันเป็น skill เดียวกันกับเอ่อสเลเดอร์แดงครับ ใช้ได้แค่ skill โจมตีอย่างเดียว มันดีแค่ skill นี้นะ แล้วก็ส่วน skill ที่สองมันเป็นยังไงวะ skill ที่สองก็ลดลดแรง skill ของศัตรูนะครับ แต่ก็ยังไม่ถือว่ากากนะ คือแบบเอามาเล่นได้อยู่ แต่อยู่ที่เราแล้วแหละว่าจะเล่นหรือเปล่า หรือจะปั้นเอาชุดมาก็ได้ โดยตอนนี้นะครับตัวเคลียร์ด่านเข้ามาในเกมแล้ว อัพ patch นี่ตามเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเลยตามทันแล้วนะครับ พวกแบบฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็ตัวเคลียร์ด่านนี้นะ วันหนึ่งมันจะแจก สอง ตัวนะครับ ถือว่าน้อยนะครับ คือเคลียร์ได้แค่ สอง ด่านเองนะครับ ตัวเคลียร์ด่านตัวนี้นะ มันเป็นระบบที่เผื่อแบบเพื่อนๆแบบวันนี้ไม่ว่าง ก็ตัวเคลียร์ด่านเนี่ยเอามาแบบมาเคลียร์ได้ในด่านแบบจำเป็นจำเป็นนะครับ แต่ไม่สามารถแบบใช้ตัวเคลียร์ด่านนี้ได้ต่อเนื่องนะครับ เพราะเนื่องจากมันมีจำกัดไง ภารกิจลาดตระเวนนะครับ ส่งทีมออกไปนะครับ แต่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวละคร ยู อาร์ ขึ้นไปนะครับ แล้วค่าพลังต้องได้ เจ็ดหมื่น ด้วยนะครับสี่ตัวนะ อ่ะ เลือกไป เราไม่ต้องเสียเวลาตรงนี้ก็ได้นะครับ จัดทีมอัตโนมัติไปเลยนะครับ มันก็จัดให้เลยนะครับ แล้วก็ส่งทีมไปนะ ก็อันนี้ส่งไปครับ แล้วก็รอเวลา cooldown ของผมนี้เคลียร์แบบเนื้อเรื่องจนครบหมดแล้วไง คือจะได้ ห้า ทีมนะครับ วันหนึ่งก็จะได้ ห้า ตัวนะครับ ดีกว่าไม่ได้นะ ก็อาจจะกดกดไปนะครับ ตัวคีย์ด่านนี่คือแบบเราไม่ต้องเข้าไปเล่นเองไงนะฮะ กดปุ๊บได้ของปั๊บเลยนะครับ เหมือนกับแบบพวกเกมฟาร์มอื่นๆมีนะ กดปุ๊บก็ได้ของปั๊บเลย อ่ะ กดไปตัวหนึ่งนะครับ นี่ก็จะได้ของมาเลยครับ อันนี้ผมกดให้ดูหนึ่งตัวนะครับเนี่ยประมาณนี้นะ อีเวนต์นี้รู้สึกว่ามันจะแจกตามญี่ปุ่นแล้วนะ จะเริ่มไม่ค่อยงกแล้วนะครับ ก็คือแบบแจกสร้อยลุงห้าสร้อยนะครับ แต่รู้สึกว่ากิจกรรมตัวนี้นะจะต้องมีตัวของวาเลนตี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยต้องไปหาเพื่อนที่มีวาเลนตี้นะครับในการลงด่าน เพราะมันไม่น่าจะลงได้หรอก ผมจะลองดูแล้วกันนะ เห็นปะไม่ได้นะ ต้องมีวาเลนตี้ก่อนนะ แล้วก็มียูนิฟอร์มของวาเลนตี้นะครับ ชุดนี้มันโดน nerf ป่ะวะ ผมไม่แน่ใจนะครับวาเลนตี้เนี่ยโดน nerf หรือเปล่านะครับ แต่ชุดก็ใช้ได้อยู่นะ นี่นะครับวาเลนตี้นะฮะ วาเลนตี้นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่อยู่ใน meta พักหนึ่งนะครับ การพวกสายเจาะเกราะ เพราะตอนนี้สายเจาะเกราะมันเริ่มเยอะแล้วไง มันมีดัตมันฟ้าเข้ามานะครับสายเจาะเกราะก็เริ่ม โอ พี แล้วก็เลยเอาตัวนี้มาเคาน์เตอร์แบบพวกสายเจาะเกราะ คือแบบตัวเธอเนี่ยดีตรงที่ว่ามี debuff เยอะครับ skill แรกมันก็คือแบบลดความสามารถด้านป้องกันของศัตรูนะครับนะ แล้ว skill ที่สองเนี่ยมันจะลดความสามารถโจมตีของศัตรูทั้งหมดนะครับ ก็คือพวกลดพวกเจาะเกราะ ค่าที่เกี่ยวข้องกับโจมตีจะลดทั้งหมดเลยนะครับ passive เธอเนี่ยจะลดอัตราการเจาะเกราะของศัตรูทั้งหมดนะครับ แต่ต้องเอาเธอลงสนามนะ เอาไปไว้ในช่อง passive ไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะรู้สึกว่าจะเป็นสายถึกเลยนะครับใน พี วี พี นะ ยิ่งถ้าเอาไปเล่นคู่กับเผ่ามนุษย์ด้วยนะโหยัดเข้เป็น combo สายถึกที่แบบตีแทบไม่เข้าอ่ะ เอาไปคู่กับพวกแบบอาร์เธอร์ พวกฮาวเซอร์ ขนาดแค่มีอาร์เธอร์กับฮาวเซอร์นะ ผมยังตีแทบไม่ค่อยเข้าเลยนะ ใน พี วี พี อ่ะถึกโคตรๆอ่ะสามสี่ตัวนี้นะ combo คู่กัน passive โอ้โห อย่างสุดท้ายนะครับที่ผมจำได้นะ คืออาจจะไม่ได้บอกละเอียดมากนะครับสำหรับ patch นี้นะ ฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่อัปเดตเข้ามานะก็คืออัปเดตสำหรับพวกแบบสายขยันนะครับ ปั้นตัวละครเยอะๆนะ คือมันจะวัดจากพลังต่อสู้โดยรวมของบัญชีนะครับ กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับมี buff ใหม่เข้ามานะครับ เมื่อเราปั้นพลังต่อสู้โดยรวมนะครับห้าแสนนะครับก็จะได้พลังชีวิตนะครับของอัศวินโดยรวมทุกคนนะครับเพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแสนห้าหมื่น สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งล้าน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ หนึ่งจุดสองห้า ล้านนะครับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ถึงประมาณที่ สอง ล้านนะ หกเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่าจะมีผลทุกโหมดเลยนะ ก็ถ้าใครปั้นตัวละครเยอะๆนะครับก็จะได้เปรียบกับชาวบ้านเขาครับก็จะถึกขึ้นเลือดเยอะขึ้นนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยแล้วกันครับไม่มีอะไรต้องพูดแล้วพูดเยอะนะครับขี้เกียจตัดต่อไงพูดยาวตัดต่อก็เหนื่อยอีกนะครับไม่อยากตัดต่อเยอะนะครับก็เลยพูดน้อยๆหน่อยโดยในตู้ของเมอร์ลินฟ้านะผมจะขอให้เก็บครบสิบวันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยทำคลิปอีกประมาณสองสัปดาห์ข้างหน้านะครับตัวละครในตู้นี้ก็ธรรมดาธรรมดานะครับข้ามไปตัวนี้นะที่จะเปิดผมมาเปิดตู้นี้นะครับตัวละครนี้รู้สึกว่าจะเป็นสาย พี วี พี จ๋าๆเลยนะครับเอาไปตีบอสยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับถ้าไม่ได้เน้น พี วี พี นะครับข้ามได้นะครับตัวนี้นะตู้ของวาเลนตี้เนี่ยมีเฮลบัมแดงครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีป่าเขียวด้วยนี่เนี่ยโหยแค่ป่าเขียวโผล่ในตู้ step up ด้วยนะครับโหดจะจัดนะครับโดยผมขอบอกไว้ก่อนนะครับผมจะเปิดแค่สอง step up นะแต่ในสอง step up นี้นะถ้าผมได้ เอ เอส อาร์ นะครับสองตัวหรือถ้าผมได้นะครับป่าเขียวเนี่ยหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับผมจะเปิดต่อถึง step ที่เจ็ดเลยนะครับคือเข็ดจากตู้เกลือตู้นี้แล้วไง เออนั่นแหละถ้าเน็ตมาเบอร์นะครับอยากให้ผมเปิดเยอะๆไงก็จัดมานะครับจาก เอ เอส อาร์ มาแล้วสองตัวนะเดี๋ยวผมจะเปิดต่อเห็นก็บอกว่าตู้นี้ออกง่ายนะครับเห็นก็บอกทุกครั้งแหละออกง่ายทุกตู้เนี่ยนะฮะแต่ผมเปิดเองไม่เห็นออกเลยเอาล่ะไม่ต้องพูดเยอะนะไปเลย <laughs> ฉากเดิมๆมันมาประจำฉากอย่างเงี้ย โอ้โห คุ้นเลยคุ้นเลยคุ้นตา skip ได้ไหมเนี่ย skip เลย ออกง่ายไหมล่ะคนอื่นมันบอกออกง่ายทุกตู้แหละแต่ผมเปิดเองเนี่ยแม่งยับทุกตู้เนี่ยเออเห็นตู้มันบอกก็เป็นลางแล้วนะฮะอะไรอ่ะความพินาศอะไรของแม่งก็ไม่รู้นะฮะพินาศที่หายเลย นี่แหละพินาศนะครับของจริงเออแล้วตัวละครตัวนี้นะลืมบอกไปนะครับเป็นตัวละคร original นะของเกมนี้นะไม่มีในเนื้อเรื่องของ 7 บาปเหมือนตัวละครตัวนี้นะครับตัวเกมเนี่ยมันจะทำมาเป็นสายโลลิป่ะแต่เห็นแบบโลลิแบบนี้นะแต่เห็นในเกมมันบอกว่าอายุยี่สิบเอ็ดป่ะเห็นเขาบอกกันนะครับยี่สิบเอ็ดนะผมไม่แน่ใจนะผมไม่ได้ไปดู ยี่สิบเอ็ดนะครับเชื่อดีไหมเชื่อดีไหมถ้าเธอมานะครับวาเลนตี้นะถ้ามานะผมเชื่อนะครับว่าอายุยี่สิบเอ็ดเอาละไปเปิดเลยเดี๋ยวรู้เลยนะครับว่าสองตัวจะมาหรือเปล่าในหนึ่งเม็ดเนี่ย เอาว่ะมาครับมา มาครับมาแค่ตัวเดียวนะ ขอเป็นป่ากันอ่ะลุ้นเป็นป่าแล้วกันนะครับไม่ขอลุ้นตัวใหม่หรอกขอลุ้นเป็นป่าจะได้เปิดต่อไงป่าเขียวมาก็ได้ฮะผมอยากได้ป่าไงหนึ่งตัวครับเท่านั้นนะครับคือตอนนี้ต้องลุ้นป่าครับเพื่อที่ผมจะเปิดต่อนะเอาละ เสมอด้วย โอเค ถ้าฉากแบบเมื่อกี้นี้มันไม่น่ามีโอกาสที่จะแตกลุงนะผมว่านะเนี่ยลุ้นนี้ไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะเพราะฉากมันแบบธรรมดามากอะไม่มีส่วนบอสเลยเมื่อกี้นี้นะมีแค่เสมอเสมอเสมอนะครับแต่มีฝนดาวตกไงเวลามันขึ้นมาแต่ละเม็ดนี่แบบนึกว่าจะใช่แหละไม่นับตัวด้วยน่าใช่แหละมาแล้วครับมาแล้ว เย็ดเค เอาว่ะเอาว่ะของจริงว่ะคำพูดนี้เป็นไงล่ะได้เปิดต่อว่ะปากศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะของจริง ผมพูดนะครับคำไหนคำนั้นนะครับผมไม่มีตัดออกนะที่ผมพูดไปนะอะไรก็แล้วแต่นะที่ผมท้าไว้นะครับในช่วงต้นคลิปนะผมไม่มีทางตัดออกแน่นอนนะครับใช่ว่าเฮ้ยผมพูดไปแล้วนะแต่ก็ตัดออกแล้วไปเปลี่ยนคำพูดใหม่ไม่เอานะผมไม่เอางั้นผมเปิดคือเปิดต่อแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะท่าต่อนะครับคือท่าในรอบนี้นะครับจะถึงการันตีแน่นอนครับสิบ step นะครับคือเอาเหมือนเดิมแล้วกันนะครับเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับผมเปิดถึง step ที่เจ็ดนะครับระหว่างช่วงที่เปิดเนี่ยไม่นับการันตีนะไม่นับตัวนี้นะครับคนนี้มันคือมันแจกแน่ๆอยู่แล้วครับผมไม่นับนะผมจะเอาเลขกระชาที่มันแท้จริงนะครับคือถ้าผมเปิดเหมือนเดิมอะนะฮะถ้าผมเปิดได้ตัวลุงนะครับ เอส อาร์ สองตัวนะครับหรือได้ป๋าแค่หนึ่งตัวนะครับในช่วงตรงนี้นะครับผมเปิดต่อถึง step ที่สิบนะครับเอาวาเลนตี้นะครับเดี๋ยวมารีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับในเมื่อป๋ามาก็ต้องก็ต้องไปต่อครับตามสัญญาครับลูกผู้ชายนะไปต้องไปแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยกระพริบอยู่โอ้โหหลอกให้กูดีใจวะเนี่ย มาปะเนี่ยต้องสวนปะวะ อ่ายังลุ้นต่อ กระพริบนี่คือแบบมันมีโอกาสนิดๆหน่อยนะครับไม่ได้ว่าจะจะออกหรอกนะครับประมาณแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันบอสกระพริบตาเนี่ย โอ้โหฟ้ามาเลยฟ้าเหลืองเลยนะครับอ่าแล้วฟ้าก็มืดตื้อนะครับป่าเปิดไม่ออกหรอกโอเคทองสีนะครับคุ้มอยู่คุ้มปะวะไม่คุ้มหรอกเกลือนะครับใครบอกคุ้มล่ะ skip ไปนะครับอย่างนี้ มา ต่อครับต่อ มาโอ้โห ท้องฟ้าสว่างครับ ไม่แปลงร่างเลยมั้งเนี่ยแปลงร่างแค่แขน แล้วปากก็ไม่ออกเลยเนี่ยยังแบกได้อยู่ครับยังลุ้นได้ต่ออีก เกโยเกะโอ้โห เสมอครับ ดูซิว่าจะเป็นลุงหรือเปล่าสีทองสีทองนี่มีโอกาสที่จะแตกลุงได้อยู่นะโอ้โหมาหกทองครับ คือมันโอกาสลุ้นได้อยู่นะครับจะว่าไปแล้วเนี่ยไอดีผมเนี่ยยังไม่เคยแตกลุงเลยนะอยากเห็น moment แบบแตกลุงสักทีนึงอะไม่เคยเห็นเลยอะคนอื่นเห็นแตกกันโคตรบ่อยเลยนะแต่ผมไม่เคยแตกเลยสงสัยอึดถึกทนนะครับมันแตกยากเหลือเกินครับลุงเนี่ยเนี่ยเห็นปะไม่เคยแตกเลย สองตัวหรือเปล่าเนี่ยเอาว่ะดาวตกเอาว่ะโอกาสสองตัวครับต้องสวนนะต้องสวน ต้องสวนสวนครับโอ้โหไม่สวนว่ะตัวเดียวเองโอ้โห ฉากแบบนี้ฉากสุดๆแบบนี้ไม่แค่ตัวเดียวว่ะ ตัวเดียวนี่คือแบบอยู่ใน rate มันนะครับไม่ใช่อยู่ใน rate แต่อยู่ในที่มันแถมอะการันตีของมันโอ้โหเสียดายเลยอะ เสมออีกเมื่อกี้แบบฉากมันอย่างสวยนะมีฝนดาวตกมีอะไร ตัวแรกวะตัวตัวแรกนะครับมาถึงก็มาเลยเหรอเอาเลยเหรอ โอ้ยป๋าว่ะไอ้ โอ้โหป๋าออกโคตรดีครับตู้นี้อันติมันจะเต็มก็เพราะตู้นี้เลยครับผมว่าเนี่ยป๋าเนี่ยนะครับ โหได้เปิดถึง step ที่สิบว่ะเอาเรื่องว่ะ โหผมต้องมาเสียเพชรกระตุ้นนี่เหรอวะเนี่ย โอ้อันนี้คือผมนับให้แล้วกันนะครับเพราะเพราะเนื่องจากฝาออกนะครับ โอ้โหแต่ตามจริงผมก็ไม่อยากนับอยู่หรอกนะเพราะมันอยู่ในการันตีไงมันเพราะมันไม่นับ rate นะครับ เพราะมันเป็นตัวแจกอะในการันตีนะครับของตัวเกมมันแจกอยู่แล้วเป็นโปรโมชั่นของ Step Up มันอะเออพูดง่ายๆนะครับ เฮ้ยดัดมันฟ้าว่ะเย็ดเคตู้นี้ก็มาเหรอวะเย็ดเคมันมาถึงตู้นี้เลยวะ ใครบอกว่าเกลือนะครับดัดมันฟ้าเนี่ยผมได้แล้วเมื่อกี้นี้นะ นี่ ป่านี้ก็แบบถ้าอัพ ulti เต็มนี่แบบโคตรแรงนะครับ พี พี เนี่ย ulti สวนทางธาตุได้ทุกตัวตีธาตุแดงตายได้เกือบหมดนะครับนอกจากแบบถ้าเป็นทีมมนุษย์อาจจะตียากหน่อย ไปกันต่อเลย อือหือแววมันมันเกลือๆนะตู้รอบนี้นะ เอาหาลุ้นได้ต่อ ท้องฟ้าโปร่งใสนี่ผมลุ้นพระอาทิตย์ทุกครั้งเลยนะแม่งไม่มาว่ะ เสมอครับโอเคยังลุ้นได้แตกลุงอยู่หรือเปล่า ทองสามเองโหเกลือนะครับเกลือยับยับเลยรอบนี้ ดาดมานฟ้ามาอีกแล้ว ulti ผมจะเต็มแล้วเนี่ยดาดมานฟ้าเนี่ยมาซะบ่อยเลยไม่แตกลุงแล้วเรียบร้อย เอาละมา step ที่เจ็ดแล้ว มาสักหน่อยเถอะ มาสักหน่อย เงียบว่ะ ฉากนี้แบบเงียบๆนะกริบๆนะครับไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรเลยนะครับ อ๋อเงียบนะครับ โอเค นี่ตกลงผมไม่ต้องเปิดต่อหรอวะเนี่ยประเด็นมันไม่ใช่อะไรนะครับคือตั้งแต่เปิดมาห้าโลเนี่ย เอส อาร์ นะยังไม่ออกนะครับผมเรียกว่ายังไม่ออกนะเพราะมันออกอยู่ในโปรโมชั่นของ Step Up คือยังไม่ออกนะ คือรายการชาที่ผมเปิดมาตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยออกแค่ step ที่สองนะครับตัวเดียวนะคือได้ป่าแล้วจังหวะมันบังเอิญนะบังเอิญเกินนะครับแล้วผมพูดไปแล้วไงว่าถ้าออกป่าเนี่ยก็ต้องเปิดต่อมันบังเอิญเกินออกช่วงแบบการันตีช่วงตรงเนี้ยที่มันแจกอ่ะเออคือไม่ใช่อะไรนะครับถ้าสมมติว่าป๋าออกเนี่ยช่วง step ที่อื่นๆเนี่ยไม่ได้อยู่ในช่วงที่มันแจกฟรีตรงนี้นะครับผมจะไม่ได้คิดอะไรมากนะมันเหมือนกับมันไม่ออกอ่ะแล้วมันมาออกป๋าให้ผมเนี่ยจะเปิดก็เสียดายไงเพราะมันเพชรเกมนี้มันแพงนะครับมันแพงจริงในอนาคตเนี่ยมันมีตัว meta ที่แบบโหดมาเยอะมากครับต้องดองเพชรเอาไว้นะผมก็ไม่ได้เป็นสายที่เติมเยอะด้วยนะครับไม่ได้แบบเติมแบบเซตโปรโมชั่นที่เขาเติมเติมกันอ่ะที่เขาแบบเติมหนึ่งบวกหนึ่งอะไรเงี้ยมันโคตรแพงเลยนะถ้าแบบเราเปิดตู้เนี้ยเราเราต้องใช้ประมาณถึง สองพันห้าร้อย สามพัน ได้เลยมั้งแพงเกินอ่ะเออจะเปิดก็เสียดายอ่ะ เสียดายว่ะทำใจไม่ได้ว่ะ ตั้งเก้าสิบเพชรเลยนะเว้ย เอาก็เอานะครับผมตอนนี้ผมไม่ขออะไรแล้วนะครับผมขอป๋าอย่างเดียวนะครับขอป๋ามาอยาก ulti ให้มันแรงๆอ่ะแล้วก็ผมไม่รู้ว่าจะเอาเธอเนี่ยไปลงใน พี พี ดีหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าผมจะปั้นใช้งานดีหรือเปล่าต้องดูกันก่อนเออช่างมันเถอะไปกดไปเลยแล้วกันนะครับ เสียดายคือตู้เนี้ยผมไม่ได้ป๋าเนี่ยสองตัวนะครับผมถือว่าเกลือเลยนะเนี่ยเห็นไหมภาพเดิมๆนะมันไม่ออก ภาพเดิมๆอ่ะฉากเดิมๆไอ้สัส ฉากมึงเดิมๆดัดมึงอ่อนแอเหลือเกิน ดัดในไอดีผมนะแม่งกาก กากเกินกากแบบโคตรจะกากอะ ไม่แต่ตัว เอส อาร์ นะครับยังไม่ออกเลย นี่มันตู้ rate จริงป่ะเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ตรงไหนไม่มีอะไรเนี่ย skip เลยนะแม่ skip ไปเลยกันโหทองเยอะเนี่ยผมลืมดูทองแล้วว่ามันกี่ทองอันนี้ถือว่าคุ้มอยู่นะครับถือว่าคุ้มอยู่เพราะทองด้วยกันถึงเจ็ดทองนะครับเจ็ดทองขอลุงอีกสักตัวเถอะนะจะเป็นตัวอะไรก็ช่างนะครับขอเถอะอย่างน้อยก็อยากได้ลุงอ่ะอีกสักตัวหนึ่งนะครับมาเน็ตมาเบอร์ต้องมาแหละเปิดมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับตู้นี้ตัวนี้นะครับตามจริงผมไม่ได้ถือว่าอยากได้สักเท่าไหร่นะวาเลนตี้เนี่ย โอ้โหเงียบอย่างนี้เอาโอ้กระพริบให้ดีใจแม่งก็ไม่ออก เฮ้ยเอาว่ะ ทำเหมือนฉากมันจะสิ้นหวังแต่มันมาเอาเรื่องอยู่ได้ว่ะ เอาตัวดีๆ ขอตัวดีๆจังหวะนี้ป๋าครับต้องมาแล้วนะครับเป็น triple มาเลย triple มาเลยสามตัวติดครับตองมาเลยมามาต้องป๋าแล้วตู้นี้มันเป็น rate ป๋านะครับไม่ได้ rate ตัวอื่นต้องมาแหละป๋า รัดมันฟ้ามาแยะ ไม่แต่ตัวมันออกมาแล้วหัวเราะตลอดเลยวะ เนี่ยเห็นไหมหัวเราะแยะมันหัวเราะเยาะเย้ยเราวะเนี่ยที่แบบเปิดได้เกลืออะไรพวกนี้นะครับเอาละน่าจะใกล้แล้วแหละน่าจะใกล้แล้วแหละ เอาละมาแล้วครับ ตัวแจกนะครับ ตอนนี้เธอกลายเป็นตัวแจกเรียบร้อยนะครับอลิซาเบธเขียวเดี๋ยวดู skill ก่อนดิว่าตัวของเธอเนี่ย ulti น่าจะไม่ต้อง up นะ เพราะแค่เวลหนึ่งเนี่ยแล้วผสานคิงอ้วนเนี่ยก็แรงมากแล้วนะห้าเท่าเลยนะครับของพลังโจมตีนะไม่ได้ใช้นะครับน่าจะเอาไปแลกตัวอื่นแล้วก็ไม่รู้ว่าเธอเอาไปประสานตัวอะไรได้หรือเปล่าไม่รู้ นึกว่าโอ้โหป่าจะมาสามตัวท้ายแล้วมันแจกแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งเอออันนี้จัดว่าเป็นตู้แรกเลยนะ step up นะครับตู้แรกนะครับที่ผมเปิดครบถึงสิบ step นะ สุดท้ายนะครับมา ตัวนี้นะมันต้องออกแล้ว มันออกไอ้นี่นะครับวาเลนตี้ โหไม่ฉากมันเป็นงี้วะ วาเลนตี้เหรอตี้จริงปะเนี่ย โอ้โห สีฟ้างี้ลุงไม่มานะครับแล้ววาเลนตี้ก็ก็ไม่มา <laughs> มันหลอกแดกผมแล้วเนี่ย เอื้อ นี่มันตู้เสกวาเลนตี้จริงวะเนี่ยแหมโอ้โหเกลือ โอเคอ๋อมันแจกให้ช่วงหลังนะครับนี่ครับวาเลนตี้ได้มาแล้วนะครับไม่เป็นไรครับถือว่าน้องน่ารักกันแล้วกันนะครับผมไม่รู้นะครับเซิร์ฟเอเชียเนี่ยน้องเนี่ยโดน nerf หรือเปล่าเออแล้วก็เปิดครบสิบครั้งนะมันจะได้ของบนนี้นะครับสร้อยสามเส้นก็คุ้มอยู่นะสร้อยสามเส้นนะครับเอต้านะแล้วก็ไอ้นี่นะครับโอ้โหมันทำไมมันไม่มันไม่แจกจอกมืดนะเพราะจอกมืดตอนนี้กำลังขาดแคลนนะครับมีตัวละครที่ใช้จอกมืดนี่โคตรเยอะนะครับจอกแสงนี้ล้นแล้วนะครับนะครับแล้วก็หินเจาะสิบอันหินเจาะนี่ผมก็ล้นแล้วเหมือนกันนะครับเพราะไม่ได้เอาไปเจาะอุปกรณ์นะครับคือไม่มีทั่งในในการ re-op มาก็เลยไม่ได้ไปเจาะอุปกรณ์เพิ่มนะครับเปิดล้างซวย โอเค น่าจะเกลือนะครับ เรียบร้อย ถังไว้ได้ถังนะครับ เอาไปแลกพลังงาน อ่ะ สรุปให้นะครับ สรุปให้กันก่อนแล้วกันนะครับ Step Up ตู้นี้นะครับ เสียไป สองร้อยสี่สิบสอง เพชรนะครับ ถามว่าผมคุ้มไหม ผมว่าผมคุ้มนะ เพราะผมได้ป๋าถึงสองตัวนะ ผมคุ้มนะ นะครับ คือถ้าไม่ได้ป๋าเนี่ย น้องวาเลนตี้เนี่ย ผมก็ไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะผมตามที่ผมบอกไปเลยอะนะครับ จังหวะโชคดีโคตรนะครับ เหมือนมันจะได้ เหมือนจะได้น้องวาเลนตี้นะครับ อาจจะเอามารีวิวให้ดูนะครับ ก็รอติดตามรีวิวกันแล้วกันนะครับ ถ้าผมไม่ได้ป๋าสองตัวเนี่ย ผมว่าผมเกลือเลยแหละ เพราะ เอส อาร์ ของผมนะครับ ออกแค่สองตัวนะครับ นอกไอตัวการันตีของมันน่ะ มันได้แค่สองตัวถือว่าน้อยมากๆนะครับ คือถ้าตามหลักเนี่ยมันควรจะต้องได้มากกว่านี้นะครับ นี่นะครับ น้องน่ารักนะครับ เดี๋ยวมาดูยูนิฟอร์มกันก่อน ไม่รู้ว่าน้องเดินโดน nerf หรือเปล่า แต่ผมต้องอัพขึ้น ยู อาร์ ก่อนนะ นี่ผมยังไม่อัพไง เฮ้ย โดน nerf ป่ะวะ ชุดนอนนี่ก็ได้อยู่นะ ผมต้องไปดูของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับ เนี่ยนะ อย่างนี้นะ ผมว่าดีกว่าน้องมิลิมอ่ะนะ น้องมิลิมที่ใส่ไปกางเกงนี่โคตรน่าเกลียดนะครับ แต่วาเลนตี้เนี่ย น้องโดน nerf เนี่ยผมว่าอาจจะโดนปรับโมเดลใหม่ช่วงกลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะโหโอ้โห ผมนึกว่าอีวาเกเลียน เออ ชุดนี้ผมต้องขอไปเที่ยวเลยว่ะ ขอไปเที่ยวกับเซิร์ฟญี่ปุ่นเลยว่ะ มันเป็นแบบสีอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย สีแบบ คือพูดง่ายๆคือมันเห็นเนื้อหรือเปล่า เออ นะครับ ตรงเนี้ย คือต้องไปเทียบเลย ถ้าของญี่ปุ่นเห็นเนื้อเนี่ย ก็แสดงว่าชุดเนี้ยโดน nerf นะครับ มา มาส่องของเซิร์ฟญี่ปุ่นเลยนะครับ ผมคาใจนะไม่ได้นะครับ เห็นแล้วมันหงุดหงิดไง แล้วก็เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ผมมีเปิดกาชานะครับ เซิร์ฟญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวประมาณสัก สองสาม วันเนี่ย หลังจากคลิปนี้ลงนะครับ น่าจะลงแล้วแหละ ต้องไปตัดต่ออีกเยอะนะครับ ตัดต่อเยอะมากเลย เหนื่อย มีเปิดกาชาแน่นอนครับ เปิดกาชาตู้ใหม่นะครับ ดัตล็อตเวนแดงนะครับ แล้วก็เบ็ดนางฟ้านะประมาณนั้นแหละ มาเปิดแน่นอน เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยมันก็มีแจกเหมือนกันนะครับ แจกเป็นตั๋ว แต่มันแจกตั๋วเยอะกว่าเรานะ มันแจก ร้อยห้าสิบ หรือว่า ร้อยสี่สิบ กว่าครั้งนี่แหละครับ ในการเปิดตัวของมาโทน่านะครับ ต้องกระจ่างให้ได้ครับว่าชุดของน้องเนี่ยโดนโดน nerf หรือเปล่า โอ้โหเจริญแล้วนะครับ ผมดูไม่ได้นะครับว่าโดน nerf หรือเปล่า ตัวของเมื่อกี้นี้นะครับ ถ้าอยากได้นะคือต้องซื้อนะ ต้องรีบซื้อไปนะ เพราะเป็นชุด limited ไง ผมไม่มีไง ผมดูไม่ได้นะครับ คือตอนนี้ซื้อญี่ปุ่นมันมันไม่มีขายแล้วนะครับ หมดโปรโมชั่นไปแล้ว หมดโปรโมชั่นขายแล้ว ต้องรอวนกลับมาขายใหม่ แต่ชุดนี้นะครับ ที่เขาขายอยู่แล้วตามปกตินะครับ เออ เนี่ยชุดนี้นะครับไม่ไม่ไม่มีขายเลยนะฮะ ถ้าอยากได้คือต้องต้องซื้อนะครับ ซื้อในช่วงนี้นะ หมดก็คือหมดนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเป็นชุดนี้นะครับ ไม่โดน nerf นะครับ เหมือนเดิมนะ แล้วผมจะหาน้องวาเลนตี้นะครับ ยืมจากเพื่อนคนอื่นนะ ไม่มีนะครับ พูดไปพูดมาถึงก็เจอแล้วนะครับ โอ้โห เจอแล้ว ก็อย่างที่ผมบอกครับ ถึงจะเจอนะครับ แต่ชุดนี้มันไม่ได้ขายในเซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วนะครับ ก็เจอมันใส่ชุดธรรมดาอยู่นะครับ อันนี้คือของคนอื่นนะ หาดูยากครับ โอเค สรุปนะครับ ถ้าไม่ใช่ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ผมหาให้ดูไม่ได้นะว่าโดน nerf หรือเปล่า ผมคิดว่าอาจจะไม่โดนนะครับ ถือหรือถ้าโดนเนี่ยก็คืออาจจะโดนน้อยนะครับ ผมหาให้ดูไม่ได้จริงๆนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีไว้แค่นี้นะครับ แต่ชุดนี้ก็ซื้อก็ดีนะ เซ็กซี่อยู่เหมือนกัน ชุดแบกหลังด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะผมหาเพื่อนตีบอสนะครับ ใครอยากให้ผมแบกบอสนะ ผมสามารถแบกได้ทุกบอสในระดับ Extreme นะอย่างบอสแดงนี่สบายเลยนะ ส่วนบอสเทานี่ผมว่าสบายนะสำหรับผมนะ ถ้าเพื่อนๆมีโกเทอร์แดงครับ ใช้โกเทอร์แดงนะครับ แล้วก็อัพขั้นนะครับ รอที่สองดาวนะ แล้วผมจะใช้หนึ่งดาวตามอะไรเงี้ย หรือว่าผมได้สองดาวมา ผมก็ให้เพื่อนใช้หนึ่งดาวต่อนะ มันจะได้เป็นสามดาวทุกใบไงแป๊บเดียวก็ตายแล้วบอสเทานะไม่จำเป็นที่ต้องมีคิงเขียวนะ เพราะ buff ของเนี่ยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ ulti เนี่ยสองตัวนี้ไปบอสแม่งก็เลือดจะหายนะ phase สองอ่ะเออ นั่นแหละฮะ พาแบกได้ครับสบายๆนะกับบอสเทา อี เอ็กซ์ ส่วนบอสกระต่ายนะครับ บอสกระต่ายผมก็แบกได้สบายอยู่นะ แต่คนที่จะมาตีกับผมเนี่ยต้องมีโกเทอร์แดงแน่นอนครับ เพื่อที่จะใช้สูตรเหมือนเดิมครับ คือรอใช้ที่สองดาวก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยหนึ่งดาว แล้วก็ต้องมีตัว support ครับ อย่างเช่นแบบว่าไม่เป็นอลิสเขียวก็เป็นเมอร์ลินเขียวครับ คอยกางโล่ให้หรือว่าคอยยิวให้อะไรแบบประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีตัว damage สักหนึ่งตัวนะครับ เช่นแบบเป็นว่าเป็นอะไรก็ได้นะที่มัน damage แรงๆสักหน่อย เช่นบันกระบองแรงก็ได้นะหรือว่าเป็นอลิสหมูแดงก็ได้ ก็ผ่านได้เหมือนกันนะก็ไม่ก็ไม่ยากมากนะครับ ถ้า ถ้าใช้การเลื่อนขั้นที่สองดาวนะครับ ก็ไม่ยากแล้ว ก็ easy แล้วนะครับ buff อาร์เธอร์ไปนะแป๊บเดียวก็เรียบร้อยนะได้หมด แต่ทีมก็ต้องระดับที่ผมว่าน่าต้องประมาณที่แสนสองนะสำหรับคนที่มาร่วม Extreme นะครับ ก็คือพาแบกได้ทุกบอสเลยนะครับอ่าเซิร์ฟก็เซิร์ฟเอเชียนะครับ โค้ดก็โค้ดตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ตรงคอมเมนต์แล้วกันนะครับเผื่อแบบไม่อยากพิมพ์อะไรอย่างงี้นะ ก็ก๊อปไปวางได้ หรือไม่ก็ดูจากตรงนี้นะครับก็ไปไปค้นหาแล้วก็ add ไปได้นะครับ แล้วก็ add มานะครับก็คือชวนบอสให้ผมพอสมควรนะครับ ถ้าไม่ค่อยได้ชวนบอสนะครับก็อาจจะมีลบเพื่อนนะประมาณนี้ อาจจะแบบให้คนอื่นที่อยากจะมาตีบอสกับผมนะแบบหากท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร ขอบคุณครับ บ๊ายบาย